เก่งมากลูก
อ่า
มานี่มังกรเหรอลูก โอ้โหควบยังไง โอ้โหควบยังไงลูกมานี่มังกร อือหืออือหือ พี่ทอง โอ้โหโอเคเลยลูกโอเค <laughs> เอาไหนจับดีๆลูกพี่ทอง
จับหูอ่ะ
เออเออ อยู่เลยนะอยู่นะพี่ทองอย่าลุกนะหนูหนูร่วงอ่ะบอกพี่ทองลูกบอกพี่ทอง อ่ะควบควบพี่ทอง อ่าไหนควบยังไงควบยังไงควบพี่ทองไงลูกมานี่มังกรยังไง อ่าอ่ามานี่มังกรยังไง
อ่านี่มัน
อ่ามานี่มังกรพี่ทองนี่ถ้าไม่ได้ถ่ายนี่ไม่เห็นเลยนะลูก
โอ้จุ๊บพี่ทองโหรักพี่ทองเหรอคะ
จุกพี่ทอง
ไหนรักพี่ทองทำไง
รักพี่ทองมาก รักพี่ทองมาก
เออ
อ่ารักพี่ทองมากเลย
อืม
อ่า อ่า
โอ้
อ่า
เขาคุยอะไรกัน
อืม อืม
มานอนใกล้แม่มัน
อืม
อ๋อขี้ตาเหรอ
อ่า
ทองมีอะไรขี้ตาเหรอลูก ไหนไงไม่ไม่เห็นเลยบอกทองที่เอาขี้ตาออกอืม บอกพี่ทองสิลูก
อื
อืม
ม อืม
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 คิ้วอ๋อทองมีคิ้วไหมดูสิ
คิ้ว อ่า
ทองมีคิ้วไหมคะ
อ่า
คิ้วไหนหูหูพี่ทองอยู่ไหน
อ่า
หู ตา อ่า ตาไหนหูพี่ทองอยู่ไหนลูกหูอะ ไหนรักพี่ทองทำไง
อืม
รักพี่ทองทำไงลูก
อืม
เออตา
รับพี่ทองทำไงลูกรับพี่ทองทำไงคะ
คิ้วอ่ะ
อ่าอ่า
อืม อืม
อ่า อืม อืมอืม อืมอืม อืม acting อืมอืม อย่าพี่ทองรำคาญงัดหลังตึงหรอก
ขึ้นมานั่งนั่งหลังพี่ทองดีไหม ขี่พี่ทองที่เร็วให้พี่ทองพาไปตลาดหน่อย
อืม
อ่ะพาทองพาน้องไปตลาดหน่อยนะลูกอ่ะพี่อ่านะลูกนั่งเร็ว
น่ะทองรับทราบแล้วเอาเร็ว
นั่งเร็ว เอ๊ะกรุบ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 เลย
เร็วทองรับทราบแล้วเอา
อ่าเอ๊ะกรุบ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 
อ่าโอ้โหมานี่มังกรค่ะ อ่า
ฮะเออนี่กรุบเลยลูกนั่งเลย
อ้าวสิ
คุณแม่นั่งไม่ได้คุณแม่ตัวใหญ่พี่ทองพี่ทองเจ็บหนูนั่งได้หนูนั่งได้เอออ่ะ
หนูอ่ะหนูไปสิ เออ อืม อ่าอ่าอ่ามานี่มังกรอ่า
อืม อืม
อ่าพี่ทองยอมไหมน่ะยอมให้ให้ขี่แล้วอ่า อ่า อืม อุ้ยลุงขี่ไม่ไหวหรอกลูก ลุงขี่ไม่ไหวหรอก
จับหู
อืม
หู
อืม อืมอืม อืมอืมมานี่มังกร โอ้โหจุ๊บด้วย
อืม
รักทองมาก
อืม รักทองด้วย
เดี๋ยวว่างๆก็เอาขนมไปทองกินอีกนะเชื่อไหมนะ
อืม
เมื่อเช้าก็ให้อะไรนะไดฟุกุไปแล้ว
อืม อืม เอาเลือกเฉพาะของพ่อทั้งนั้นเลยนะน่ะดูรูปการแล้วน่ะ อ่า อ่า พี่ทองอ่ะพี่ทองไป ไปยังพี่ทองไปยัง ไปยังพี่ทองไปควบยังลูกไปไปพี่ทองพานำลูกไปวิ่งสนามหญ้าสิ ไปพี่ทอง พี่ทองไป ไป